พี่น้อง คนไปมักกะ คนไปมักกะ คนเป็นล้าน ผมไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์อะ ดูอากับอัลลอฮ์ครั้งหนึ่งพี่น้องละหมาดดูอากับอัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์ ถ้าคิดตามสาเหตุอัสบาบข้าพเจ้าจะไปแผ่นดินฮารอมมักกะ ไม่มีตังค์เลยอย่าอัลลอฮ์ข้าไปไม่ได้แน่นอน200,000 กว่า ทำงานทั้งชีวิตผมยังเก็บเงินไม่ได้ทั้งปีผมยังเก็บเงินไม่ได้เลย ข้าพระองค์อยากไปบ้านอัลลอฮ์ข้าอยากไปบ้านพระองค์อย่าอัลลอฮ์ อยากไปบ้านพระองค์เหลือเกินอย่าอัลลอฮ์แต่ดูตามเงินสภาพข้าพระองค์ไปไม่ได้ ขอแต่อย่าอัลลอฮ์ข้าพระองค์ไม่มั่นใจไม่เชื่อว่าเงินใจข้าพระองค์ไปได้พระองค์เท่านั้นที่มีความสามารถขอให้ข้าได้ไปบ้านของพระองค์แต่อย่าอัลลอฮ์ หลังจากดูอาพี่น้องอัลลอฮ์ให้ได้ฮัจญ์ฟรี เหยียบแผ่นดินฮารอมในยะกูไม่มีตังแต่อัลลอฮ์เลือกให้กูมาเป็นแขกอัลลอฮ์ได้อยู่บนแผ่นดินฮารอมได้อัลลอฮุอักบัร วัยรุ่นบางคนสัก อาจารย์ผมสักมาทั้งตัว อยากจะไปฮารอมไปทำฮัจญ์เป็นยังไงอ่ะแล้วเอาออกได้ไหมอ่ะโอ้โหไม่ไหวอาจารย์มันแพงมากไปมันอย่างนั้นเลย สุดยอดเวลาครองอิหรอมรอยสักเต็ม โอ้ยเดี๋ยวคนดูถูกไม่ บอกให้โลกมันรู้เลยกูเป็นอย่างนี้ในอดีตวันนี้อัลลอฮ์เลือกกูมาฮารอม เลือกมามักกะได้ ในยะมึงจะเลวยังไงก็แล้วแต่วันนี้ถ้าอัลลอฮ์เลือกยังไงมึงก็ต้องสำเร็จ ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อพี่น้องท่านรักอัลลอฮ์ เลวยังไงก็รักอัลลอฮ์ มีคนหนึ่งพี่น้องสาวประเภทสอง ผู้ชายนี่แหละผมไม่อยากเรียกสาวประเภทสอง ฉีดนมฉีดอะไร วันหนึ่งจะไปทำฮัจญ์ ถาม เป็นแบบนี้จะไปทำฮัจญ์ จะของเอรอม ยังไง ต้องเอาออกไหมซิลิโคนอะไรต่างๆพี่น้อง ถ้าต้องเอาออก เขายอมจะเอาออก เขายอมจะเอาออกพี่น้องคนที่เป็นแบบนี้เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเขาทำนมเขาอัดซิลิโคนเขารักเขาดูแลแต่เขาพร้อมที่จะเฉือนมันทิ้งเพื่อพระองค์ผมบอกไปเลยลูกไปเลย หนูไปเลยเจ้าไปเลยเธอไปเลย หวังว่าแผ่นดินฮารอมจะล้างเจ้าให้สะอาดอินชาอัลลอฮ์ มีทอมพี่น้อง ทอมคบกับดี้ สู่แผ่นดินฮารอมไปทำฮัจญ์ อยู่หน้ากะบะห์ ดุอาต่ออัลลอฮ์กลับมาคลุมฮิญาบ เลิกเลย ยิ่งใหญ่มากอัลลอฮ์เลือกใครพี่น้องนึกไม่ถึงหรอกครับ คนเลวอย่างเราอัลลอฮ์ยังเลือกเพราะอะไรอัลลอฮ์ดูที่ใจ แต่มนุษย์ดูภายนอก ผมถึงบอกทุกครั้งวัยรุ่นเวลาฟังผม ไม่ต้องใส่โต๊ะมาฟังผม ถ้าชีวิตคุณปกติไม่ได้ใส่โต๊ะไม่ต้องใส่เพื่อมาฟัง ผู้หญิงวัยรุ่นใส่กางเกงเดฟอย่าฟังอยากฟังอาจารย์บรรยายอาจารย์บับลี่ไม่ต้องเปลี่ยนใส่อบายะ ไม่ต้องเปลี่ยนใส่กระโปรงเป็นแบบไหนมาอย่างนั้นผมต้องการแบบนั้น เพราะถ้าคุณเปลี่ยนเพราะอายคน คุณเปลี่ยนได้ไม่นานหรอกครับ แต่วันนี้ถ้าคุณจะเปลี่ยนเพื่ออัลลอฮ์คุณจะเปลี่ยนได้ตลอดชีวิตท่าน เป็นตัวของตัวเอง ยืนหยัดเป็นตัวเองแล้วเปลี่ยนมันเพื่ออัลลอฮ์คุณจะยิ่งใหญ่ที่สุดอินชาอัลลอฮ์นะครับ